ประเมินแล้วมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็วันนี้มารับทราบข้อ มีคนกล่าวหาว่าผมกระทำผิด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 สืบเนื่องจากการไลฟ์ Facebook ในวันที่ 18 มกรานะครับซึ่งพวกเราก็ยืนยันว่าการไลฟ์ Facebook วันนั้นเป็นการกระทำโดยที่มีเจตนาที่ดีนะครับซึ่งผมคิดว่าผ่านมา 2 เดือนครึ่งก็น่าจะพิสูจน์แล้วว่าสิ่งเนื้อหาที่เราไลฟ์ Facebook ไปก็ปรากฏเป็นจริงตามนั้นว่ามันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นจริงๆนะครับซึ่งการไลฟ์ Facebook ของเราก็ได้ทำให้รัฐบาลมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการจัดซื้อจัดหาวัคซีนทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยได้เข้าถึงวัคซีนที่หลากหลายมากขึ้นที่เร็วมากขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ยืนยันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทำให้ ประชาชนนะครับได้มีโอกาสเข้าถึงวัคซีนเร็วขึ้นทำให้ประเทศไทยได้มีโอกาสเปิดประเทศอีกครั้งมีภูมิต้านทานพร้อมรับกับโควิดทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้ทำให้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะขนาดกลางขนาดเล็กนะครับสามารถลืมตาอ้าปากได้เร็วขึ้นนะครับก็ ไม่มีอะไรกังวลครับ
พนักงานสอบสวนแจ้งกี่ข้อหาครับ
สองข้อหาฮะพรบคอมพิวเตอร์ด้วย นะครับ
ก็คือ112กับคอมพิวเตอร์เท่าที่ประเมินจากหลักฐานด้วยแล้วความมั่นใจนะตอนนี้สักประมาณเท่าไหร่
ใช่ครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับสิ่งที่เราทำไปเราเชื่อว่าผลลัพธ์วันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่ามันเป็นผลบวกนะครับกับการกระตุ้นให้รัฐบาลกลับมาทบทวนถึงนโยบายการจัดการวัคซีนเพื่อรับมือกับสถานการณ์โควิดนะครับไม่มีความกังวลใจอะไรฮะ
เต็มร้อย
เต็มร้อยฮะเต็มร้อย
นัดครั้งต่อไปเมื่อไหร่
วันที่ 7 พฤษภาคมครับ นะครับ
ครับ
ก็คงเป็นนัดเอาส่งเอกสารนะครับพยานหลักฐานส่งเอกสารพยานหลักฐานนะครับ
ค่ะคุณเอกขาถามเรื่องเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในส่วนของก้าวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเราก็พอใจนะครับกับผลการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมานะครับเรามีพื้นที่ที่เราส่งผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยก็คือ107 ที่ที่เราส่งนายกเทศมนตรีนะครับเราได้รับ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีมาทั้งหมดนะครับ16 ที่คิดเป็น 15% win rate นะครับซึ่งสำหรับเราเราก็พอใจกับผล win rate 15% ตรงนี้นะครับต้องเข้าใจก่อนว่าคณะก้าวหน้าของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับเป็นพื้นที่ที่เชื้อเชิญให้คนที่มีอุดมการณ์เดียวกันอยากจะเข้ามาพัฒนาบ้านเมืองได้มีโอกาสเข้ามาทำงานโดยที่เป็นคนที่ต้องยึดหลักการไม่ทุจริตคอร์รัปชันไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงนะครับแล้วก็มีจิตใจรักประชาธิปไตยรักในความเสมอภาคเท่าเทียมถ้าคุณเป็นคนที่มีจิตใจแบบนี้เชื่อในอุดมการณ์แบบเราอยากจะมาพัฒนาบ้านเมืองเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้ามาร่วมกับเราทำซึ่งในรอบนี้นะครับเราก็ภูมิใจที่ผู้สมัครของเราทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับทำให้พวกเขาได้รับ ตำแหน่งนายกเทศมนตรีถึง16 คนด้วยกันจาก107 ที่ที่เราส่งนะฮะก็จะทำให้เต็มที่นะครับให้สมกับที่ประชาชนไว้วางใจพวกเราครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับทุกท่านครับ
สำหรับคดี112เนี่ยค่ะทางตำรวจได้แจ้งไหมคะว่าเราผิดตรงไหนอะไรยังไง
ก็เขียนโดยภาพรวม เขียนโดยภาพรวมว่าทั้งไลฟ์วันที่ 18 มกราคมวันนั้นเนี่ยมีลักษณะที่ผิดกฎหมาย 112 นะครับไม่ได้มีการหยิบยกโขดหรือว่า คำพูด อะไรที่เป็นเฉพาะเจาะจงแต่พูดในเนื้อหาไลฟ์โดยภาพรวมมากกว่านะครับไม่มีคำพูดที่เป็นเฉพาะเจาะจงฮะ
มีกี่สำนวนคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มี DES ไปแจ้งที่ปธ.ด้วยค่ะ
อันนี้ต้องถามทนายแล้วฮะอันนี้เดี๋ยวอันนี้ให้ทนายตอบดีกว่ามีกี่สำนวนอะไรนะครับ ครับครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอทนาย
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คดีนี้มีสองสำนวน
แป๊บนึงนะคะพี่สาเทพ
คือมีเรื่องที่ดีกระทรวง ดีเขาแจ้งที่ศาลอาญาไปคดีหนึ่งซึ่งคดีนั้นศาลยกฟ้องเขาไปแล้ว
ครับ ครับ
เป็นการกระทำความผิดครั้งเดียวกัน วันนี้คุณธนาธรก็ให้การอยู่แล้วว่ามันเป็นการกระทำความผิดครั้งเดียวกันทำไมถึงดำเนินคดีอาญาสองครั้ง ทั้งที่ความจริงในคดีนั้นเนี่ยศาลก็ได้ มีคำวินิจฉัยไว้แล้วว่าคำพูดของคุณธนาธรในคดีนี้เนี่ยที่มาแจ้งเนี่ย เป็นคำพูดที่ไม่ได้ผิดมาตรา 112 หรือพรบคอมพิวเตอร์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้เรายื่นกับทางตำรวจไปแล้ว พนักงานสอบสวนก็จะรับเรื่องไปแล้วจะไปพิจารณาว่าจะสั่งฟ้องหรือเปล่า
โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ
ทนายก็ย้ำว่าเอา หลักฐาน ในที่ศาลเคยมี ที่ศาลเคย ขอโทษ พิจารณาไปแล้วที่ มีน้อง เขาต้องรอดูตรงนี้ว่าศาลจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้อง ทนายชื่ออะไรอ่ะ
กฤษดางนุจรัต
กฤษดามุจรัต เหมือนกันเลยใช่ไหม